เมื่อกินกับซีเรียลหกเหรียญต่อขวด ราคามันเหมาะสมกับนมแล้ว What? นมแมว นมแมวเนี่ยนะ โอ้โห <laughs> สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ครับผมและวันนี้นี่ครับผมเราอยู่ในรายการประจำวันเสาร์นะครับผมที่มาพร้อมกับที่มาสลับกับรายการผีๆอย่างเล่าเรื่องผีในรายการแปลกจัดๆครับผมรับมา ซึ่งวันนี้เราก็จัดกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมมีอะไรแปลกๆที่แบบว่าทางบ้านส่งมา หรือมีอะไรแปลกๆที่ผมไปเห็นตามการไถ Facebook เนี่ยผมก็จัดมาให้คุณผู้ชมเลยครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่ทีมงานเขาส่งมานะ ก็เป็นหัวข้อ ยี่สิบ นะครับการขายของสุดเพี้ยนบนโลกออนไลน์ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนครับ โอ้โห การขายของบนโลกออนไลน์นี่มันจะมีอะไรเพี้ยนๆอีกเหรอครับเนี่ยมาเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมแต่เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ภาคคลิปแบบของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมไปแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า ปึ๊บ
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
ยี่สิบการขายของสุดเพี้ยนบนโลกออนไลน์ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับ มาดูอันแรกกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ อันแรกเขาเขียนว่าการขายโซฟามือสองสีเทาไม่มีสัตว์เลี้ยง นี่แคปชั่นชัดเจนนะครับ no pet นะคุณผู้ชม no pet นะฮะอ่า ก็ไม่มีสัตว์อยู่บนโซฟาตัวที่เขาจะขายไงเขาก็ไม่ผิดนะเว้ยคือคนขายก็บอกว่า no pet ก็ไม่มีเพชรอยู่ในแบบที่เขาขายซะหน่อยเพราะฉะนั้นก็ก็ก็ไม่แปลกเออผมว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ดีไม่ดีตัวที่วงสีเขียวอยู่เนี่ยอาจจะเป็นโมเดลแก้วก็ได้เหมือนแมวเหลือเกิน <laughs> อันต่อไปเลยคุณผู้ชมอันนี้อันดับแรกนะครับผมไปดูอันดับที่สองเลยครับอากาศจากงานคอนเสิร์ต บี ที เอส แถวหน้าอากาศหายากแค่สามแสนกว่าบาทฮะ ไหนดูดิเออ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขามีการขายของอะไรกันอย่างนี้เหรอวะแล้วต่อให้มีการขายของอะไรแบบนี้จริงๆอ่ะผมถามหน่อยผมจะรู้ได้ยังไงว่าอากาศตรงนี้ที่มันซิปล็อกอยู่เนี่ยมันคืออากาศที่อยู่ในงานคอนเสิร์ตแถวหน้าของ บี ที เอส มีอะไรยืนยันนะถามจริงเอาไปสูดดมอากาศเดียวกันกับที่เราสูดอย่างนี้เหรอแล้วแล้วโลกที่เราอยู่นี่คือไม่ได้โลกเดียวกันกับ บี ที เอส หรือไงฮะอันนี้ผมว่ามันค่อนข้างหนักนะแต่ถามว่าการเจออะไรแบบนี้ผมเคยเจอที่หนักที่สุดเลยนะไม่รู้ว่ามีใครเคยเห็นหรือเปล่าวงใดสักวงหนึ่งวงผู้ชายได้แหละน่าจะ บี ที เอส นี่แหละเขามาที่คอนเสิร์ตแล้วเขาไปเข้าห้องน้ำเป็นห้องน้ำแบบส่วนตัวของห้องพักนักแสดงเขาบอกว่าเนี่ยคือหมออ้อยของ บี ที เอส อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายกัน เก้าแสน บาทอ้ามึงเหลือเชื่อจริงๆคือเราก็ไม่รู้หรอกเราอาจจะมีเงินเหลือแบบเป็นประมาณล้านแค่นี้สามแสนกูก็ซื้อได้ก็อย่างที่เขาว่านะฮะคนเราอ่ะมันตีของถูกของแพงไม่ได้นะครับมันอยู่ที่ว่าคนที่ซื้อเขาพอใจที่จะจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นเองเลยฮะไปแบบที่สามเลยครับถั่วที่มีสี่เม็ดในฝักเดียวราคา หนึ่ หมื่นห้าพัน บาทหนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว แล้วถั่วสี่เม็ดมันแตกต่างกันยังไงอะถั่วหนึ่งฝักมีกี่เม็ดหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เฮ้ เฮ้ยเอาแล้วคุณผู้ชมอ่ะอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วไง ฮัลโหลโอ้โหห้าร้อยดอลลาร์ใครมันจะไปกดซื้อวะเนี่ยอย่าไปลั่นนิ้วเอานะคุณผู้ชมไปอันดับที่สี่กันเลยครับคุณยายของฉันเป็นหนี้ยายไม่หยุดซื้อของแต่ไม่ยอมคืนเงินฉันดังนั้นฉันเลยเอาฟันปลอมของคุณยายมาขายสะอาดมากและใหม่มากในราคา สามพัน บาท โอ้ย อันนี้ออกแนวแก้แค้นเล็กๆนะฮะไอ้เหี้ยกูปวดกระบาลมาคุณผู้ชมโอเคเราใจเย็นๆผมว่าคงไม่มีอะไรหนักกว่านี้ล่ะไปดูอันดับต่อไปเลยครับอันดับที่ห้าครับนมแมวสดๆฉันเพิ่งปั๊มมาเมื่อเช้านี้นมชนิดนี้อาจจะขมหน่อยเพราะพวกมันเป็นแมวจรแต่ก็ไม่แย่เมื่อกินกับซีเรียลหกเหรียญต่อขวดราคามันเหมาะสมกับนมแล้ว What? นมแมวนมแมวเนี่ยนะโอ้โห เอ่อขวดมึงอะกูไม่รู้นะในภาพเท่าไหร่แต่กูคิดว่าก็น่าจะประมาณนี้แหละมึงต้องรีดจากแมวทั้งตัวรีดยังแบบเข้ากระดูกดำเลยหรือเปล่าถึงจะได้นมขนาดเนี้ยไอ้เวนโอ้เหลือจะเชื่อจริงๆเพื่ออะไรครับคุณผู้ชมใครบอกกูทีอันดับที่หกต่อเลยแล้วกันครับลังโค้กแบบวินเทจราคาแสนสองโอ้ อืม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 เออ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  เออมันจะมีคนบางคนเว้ยสะสมแบบโคคาโคล่าทุกคอลเลกชันทุกรูปแบบทุกสิ่งทุกอย่างของโคคาโคล่าคือผมว่าไอ้พวกเนี้ยถ้ายิ่งเก่ามันก็ยิ่งแพงแต่มันสองจิตสองใจหรือเปล่าไหมคนให้ค่ามันก็ให้นะคุณผู้ชมผมว่าอันเนี้ยมีแววที่อาจจะอาจจะนะแสนสองมีสิทธิ์เป็นไปได้ ไอโฟน เจ็ด ใช้งานดีเยี่ยมเปิดติดแค่ต้องซ่อมจอเท่านั้นราคา หมื่นห้าพัน เลยเหรอ พ่อมึงอะโอ้โห เอออย่าเรียกว่าซ่อมจอเลยลูกถ้าขนาดนี้ก็เคลี้ยงลงถังขยะไปเลยลูกเอ้ยอันนี้ผมโดนคอมเมนต์ว่าเอ้ยมันเหมือนอันนี้มันปั่นมากกว่านะต่อมาอันดับที่แปดเลยครับชิ้นส่วนขนมชีโต๊ดรูปปืนของไวเอิร์ธเอิร์ฟตำนานคาวบอยในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน What มึงกำลังจะบอกว่าคือมึงเปิดชีโต๊ดมาได้เป็นรูปนี้เลยเหรอคืออันนี้มึงทำขึ้นมาหรืออะไรยังไงกูกูกูไม่เข้าใจราคา สองหมื่นเจ็ดพัน นะคุณผู้ชม <laughs> กูกูกูพยายามหาเหตุผลในหัวว่าคนเขาประมูลเป็นเพื่ออะไรกันวะอ่าต่อไปแล้วกันอันดับที่เก้าครับถุงพลาสติกใบสุดท้ายใส่กรอบอย่างดีราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทอะไรอ่ะ แล้ว แล้วไงอ่ะคือถ้าเกิดสมมติมึงบอกว่าอันเนี้ยคือถุงพลาสติกใบสุดท้ายของโลกอ่ะหุ้ย เจ็ดพันห้าร้อย นี่ดูดูดูเท่นะเออโอเคคุณผู้ชมกูกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะแล้วตอนนี้ผมมีหนึ่งอย่างที่จะบอกคุณผู้ชมมาก สิบสี่จุดสี่ห้า อยู่ดีตอนนี้ผมขนลุกสู้ไม่ใช่เพราะเห็นถุงขยะแต่กูปวดขี้และนี่เป็นครั้งที่สองแต่ทำช่อง YouTube มาที่กูปวดขี้และจะทำสถิติขี้ที่เร็วที่สุดในโลกผมจะวิ่งไปขี้ตอน สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เป๊ะแล้วจะมาดูกันว่าผมจะกลับมาในตอนที่เท่าไหร่อันนี้กูปวดขี้จริงไม่ได้อิงนิยายไปครับ เบาเลยอ่ะ <laughs> ใช้เวลาสามนาทีกับการขี้นี่คือเลียวจะจัดเลยนะไม่มีอะไรแบบที่การเตรียมนี่คือปวดขี้แบบเมื่อกี้คือรู้เลยว่ากูกัดไม่ได้จริงๆกูขอโทษคุณผู้ชมขอโทษจริงๆเอามาต่อกันดีกว่านะฮะไปอันดับที่สิบกันก่อนเลยครับสกูตเตอร์สำหรับเด็กน้อยราคา แปดสิบเก้าจุดเก้า เหรียญหรือราวๆประมาณสักเกือบ สามพัน บาทเนี่ยลดราคาเหลือ ยี่สิบหกจุดเก้าห้า เหรียญโอ้เหลือแปดร้อยบาทแต่เจอค่าส่ง หกร้อยสี่สิบหกจุดห้า ฮะ What ดีเดี๋ยวนะ เอ่อ โอเค Last Quota two in one เอ่อ Kick Scooter อ่ะฮะ ราคา ยี่สิบหก จาก แปดสิบ ว้าว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ชิปปิ้ง หกร้อย ดอล เอ้ยคุณผู้ชมแต่นี่ผมว่าสมเหตุสมผลถ้าสมมติผมอยู่ประเทศไทยแล้วผมสั่งของจากสหรัฐอเมริกาเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะชิปปิ้งแพงเว้ยเฉยๆเออโหเขาได้ดาวเยอะนะเอออันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าแบบอาจจะสั่งของข้ามประเทศมันก็ต้องมีราคงราคาเป็นเรื่องธรรมดานะคุณผู้ชมเรื่องค่าขนส่งขนส่งอะนะอันต่อไปเลยครับผมอันดับที่สิบเอ็ดครับขายเบอริโต้อยากรู้ทักราคา inbox มาค่ะโอ้โห เอ่อ <laughs> อันเนี้ยกูนึกถึงแบบในบ้านเราอะอะไรนะพวกที่เขาใช้แรงงานพม่าที่เขาแบบว่าเออเอาเอาตีนไก่อะตีนไก่สดอะทำตีนไก่เอาเอาปากงัดอะคัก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 นะที่เห็นภาพออกมาก็ก็จะช็อกช็อกเลยนะคุณผู้ชมอย่างนี้นะเออโอเคเบอริโต้นะเบอริโต้โอเคครับผมเอ่อต่อมาครับอันดับที่สิบสองครับแจกรองเท้า Converse ไซส์เจ็ดฟรีแต่มีคำเตือนเจ้าของเก่ามีเท้าเป็นหูดแต่เราล้างมันในน้ำฝนและแน่ใจว่ามันสะอาดแล้วด้วยแล้วเป็นหูดคืออะไรอะแล้วเป็นหูดเกี่ยวอะไรกับกับรองเท้าอ่ะหูดมันมันมันแพร่ด้วยกันแตะกันเหรออียา คนลุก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 โอ้ปิดแล้วปิดแล้วโอเคโอ้คนลุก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 โอ้ เอาไปทิ้ง <laughs> เอาไปเผากันเลยเพื่อนเอ้ยต่อไปครับอันดับที่สามครับมันฝรั่งแกะสลักเป็นฉากประสูติของพระเยซูราคาหกร้อยบาทอันไหนคือกางเขน อันไหนคือพระเยซูอันนี้คืออะไรนี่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 คืออะไรสิ่งที่กูเห็นตอนเนี้ยแว็บแรกคืออะไรรู้ป่ะเหมือนเรือ เอออันนี้ผมไม่ได้เลื่อมไม่ได้แบบหมิ่นอะไรนะแต่กางเขนก็ไม่มีอันนี้เหรอกางเขนเหรออ่ะเอาอันดับต่อไปเลยแล้วกันอันดับที่สี่ครับ pre-order น้ำเย็นของคุณที่มาพร้อมกับสองชาติเบียบแบบมีน้ำแข็งและแบบน้ำเย็นปกติน้ำเย็น ของคุณ pre-order เดี๋ยวนี้เขาขายน้ำเย็นอย่างนี้กันแล้ว ในโลกออนไลน์สองดอลอย่างนี้เหรอหกสิบบาทเออต่างประเทศเขามีอะไรแปลกๆอย่างนี้นะอ่ะสิบห้าครับฉันซื้อเสื้อนี่มาในราคาสี่ร้อยห้าสิบเหรียญขอขายห้าร้อยเหรียญหรือให้เช่าในราคาสี่ร้อยเหรียญอ๋อคือเป็นตัวนี้กับตัวนี้ถูกปะเออผมว่าอันนี้ยังธรรมดายังไม่ยังไม่ดูเวอร์วังอลังการอะไรไปแต่อาจจะตกใจกับราคาเช่ากับราคาขายนิดนึงนะคุณผู้ชมอ่ะต่อไปเลยครับ Electric Hammer สองร้อยห้าสิบดอลลาร์ว้าว แล้วมันทำอะไรได้อะตอกแล้วมีไฟฟ้าเรียกสายไฟฟ้าสายล่อฟ้าหรือยังไงหรือตอกทีเดียวแล้วไฟฟ้ามันดูดกับเอ่อแม่เหล็กแล้วปุ๊บเดียวจบเลยหรือหรือยังไงมันมันมีด้วยเหรอวะ <laughs> มันมีด้วยเหรอเออแปลกเหมือนกันนะเป็นอะไรแปลกดีครับอันดับที่เจ็ดครับทดลองขับเทสลาสามราคา สามพัน บาทอ๋อ โอเคผมเพิ่งถอยเทสลาสามมาและผมยินดีที่จะให้คุณทดลองขับ สิบถึงสิบห้า นาทีในราคาหนึ่งร้อย สิบถึงสิบห้า นาทีหนึ่งร้อยเหรียญผมจะขับไปหาคุณและแสดงให้คุณดูให้คุณได้สัมผัสความรู้สึกของรถคันนี้แล้วขับไป สิบถึงสิบห้า นาทีในโหมดขับอัตโนมัติเอง สามพัน บาทเพื่อได้ลองนั่งเทสลากูไป test drive ดีไหมสิบนาทีเนี่ยกูไป test drive แล้วก็ปล่อยให้มันทำหน้าที่เอง สองสามพัน ก็คุ้มกว่าไหมสิบนาทีนี่โอ้โหเอ้ยแต่เอาจริงการตลาดถือว่าหัวใสนะถือว่านี่หัวใสไม่ธรรมดาอ่ะต่อไปครับอันดับที่สิบแปดครับซองบรรจุมะเขือเทศแบบแน่นพิเศษสามร้อยบาทกูเสียวว่ามันจะแตกตอนขนส่งกันดิอันเนี้ยกูเห็นอันเนี้ยปุ๊บแล้วกูนึกถึงไอ้ยุงที่แบบมันมาเกาะที่แขนหรือขาแล้วมันดูดดูดดูดจนมันป่องอะแล้วแบบผมกลัวมันระเบิดมากเลยนะเว้ยเออโอเคโอเคโอเคเออมันป่องดีเหมือนกันนะฮะอันดับสิบเก้าครับหูฟัง AirPods ของ Apple ทุกอย่างใหม่เอี่ยมยกเว้นแค่หูฟังด้านซ้ายหายไปเท่านั้นราคา สามพัน บาทเดี๋ยวนะ AirPods หูฟังหายด้านซ้ายราคา สามพัน กูเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกูไปซื้อใหม่ดีกว่าไหมเหลือจะเชื่อจริงๆคุณผู้ชมอ่ะอันสุดท้ายครับขายเป็ดราคา เจ็ดพันห้าร้อย แถมฟรีลูกหมาขอคนเอาจริง โอ้ย no comment นะผมผมไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่คิดเห็นยังไงคิดว่าไหนแปลกที่สุดคอมเมนต์บอกผมมาหน่อยแล้ววันนี้ก็คือยี่สิบอย่างนะครับผมที่มีการเสนอขายในโลกออนไลน์ของต่างประเทศที่แปลกๆกันนะครับเอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะฮะลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันและถ้าเกิดครับวันนี้ทั้งผู้จาในไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะจ๊ะเจอกันสัปดาห์หน้าครับวันนี้ไม่มีเท่านี้ไปละบ๊ายบาย ปู